ทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดสอง วันนี้เราจะมาเล่นอ่า Survival กันนะครับ มามาเริ่มเลยเริ่มเลย อย่างแรกนะ เราจะไปตัดไม้ก่อนนะทุกคน ตัดไม้ก่อนตัดไม้ก่อน คลิปนี้เป็นคลิป Survival คลิปที่สองของผมนะ ส่วนคลิป Survival อันก่อนของผม เสียง N A N V ฮะ มันใช่เหรอ คน มันใช่เหรอวะ เอ็น วิว ข้างบนอ่ะ มันใช่เหรอ แปลกๆเกินนะ มันแปลกเกินนะทุกคน ผมว่า เฮ้ยเฮ้ย creeper creeper แปลกเกินไปแล้ว แปลก เกาะนี้ผมเกาะนี้ผมว่าผม ผมอยู่ไม่ได้ละ ผมต้องไปจากเกาะนี้ให้เร็วที่สุด ฮะ Enderman ไม่กลัวน้ำ ฮะ มากเหรอ เอาไอ้เหี้ยหาย คนดูหาย เอาหาย ฮะ Enderman โคตรแปลกเลย เว้ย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  creeper เกิดหาอะไรตรงนี้เนี่ย ผมว่า มันไม่ใช่แหละ อ่ะเราจะทำดาบกันนะทุกคน เราจะไปตีเอ่อ หมู กับแกะ เราขาดอาหารมาก ผมขาดอาหารมากเลยตอนนี้ ผมต้อง ผมว่าจะไปกินไอ้เนี่ยทำให้มันสุก แต่ว่า ไอ้นี่ ฮะ หมูสุกมาอยู่ในตัวได้ไงวะ แปลกแล้วนะ แปลกเกินไปแล้วนะ แปลกเกินไปแล้วนะ แต่ช่างเถอะ ยังไงเราก็ได้ ไปแล้ว อุ้ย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 เหี้ยหมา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  เซ อุ้ย ขอโทษ ขอโทษที่เผลอ ขอโทษที่เผลอไปไปเปิดก่อน ดาบ diamond มาจากไหนวะ พระเจ้าส่ง <laughs> พระเจ้าส่งดาบ diamond มาเหรอวะ มามามา แปลก แปลกเกิน นี่ นี่กูเล่น single player จริงๆไหมเนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ย creeper อันเนี้ย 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 creeper บอกเลยไม่ได้แดก อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นหนุ่มใจเย็น แปลกเกิน แล้วดูที่ spawn ดิทุกคน ครับ กลางเกาะ เสียงอะไรวะ ฮะ creeper fuck โอ้โห potion speed เว้ยเว้ยกูตาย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 กูตายกูตาย ผมว่าเริ่มแปลกๆแล้วนะไอไอเกาะเนี่ยไอเกาะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะอะ Enderman Enderman เกิน มันอยู่ไม่ได้แล้วผมว่า มันแปลกนะแต่ Enderman ว่ายน้ำได้แหละ ห่อเรือ ไปละ ไปละ โกยทีโยม ฮะ เชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ย เชี่ยอะไรเนี่ย อยู่ไม่ได้แล้วเกาะเนี่ยอยู่ อยู่ไม่ได้ละไปละเจอกันฮะ Enderman นั่งเรือด้วย ฮะ fuck ลงนะ เฮ้ย ไปแล้วเด้อไปไปแล้วเด้อไปแล้วเด้ออยู่ไม่ได้ โตเกียวดิฟ แปลกเกินไปทุกคนเอาว่าเราจะไปสร้างบ้าน เออผมลืมบอกว่าผมใช้ mod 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 เออตัวหนึ่งอยู่นะ mod ที่ผม ลองโหลดมาเล่น เชี่ยซอมบี้ใจเย็นพ่อหนุ่ม fuck Enderman อะไรเนี่ย Enderman the fuck Enderman ใช้ Ender Pearl งงนะมันใช่เหรอวะอ้าวหายเสียงเหมือนใครเดินเดินตามเลยอะใช่ด้วยวะเฮ้ยหลอนแล้วนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย creeper อีกแล้วเป็นอะไรกับ creeper ชะตากรรม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแหลกแหลกเมื่อแล้ว ผมต้องผมต้องใช่ผมต้องทำแบบนี้เฮ้ยเฮ้ยก็เกิดตรงหลุมพอดีเป๊ะๆแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย creeper โหแล้วเจออะไรเนี่ยข้างหน้ากูเนี่ยมาดิวะ เลือดร้อนอุ้ยไปเร็วเอ้าเช้าเฉยไปแล้วไปแล้วเด้อไปแล้วไปแล้วเฮ้ย เตรียมมาได้ไงวะ ไปแล้วดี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 ละดีละไปแล้วไปแล้วจ้าเกาะอยู่ตรงไหนแล้วเออแล้วกูจะเลี้ยวกลับมาทำไม skeleton อยากโดนยิงว่ะแม่ง เฮ้อความตกเลยเมื่อกี้ไกลเลยเฮ้ยที่ที่ใหม่ที่ใหม่เฮ้ยที่ใหม่เฮ้ยเฮ้ยลูกเห็บตกเหรอวะข้างหลังลูกเห็บตกเหรอวะเฮ้ย Enderman กระโดดลงน้ำด้วยไม่กลัวน้ำแล้วเหรอ ไม่กลัวน้ำแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะอยู่ดีๆก็หายมันมีคนลงจากเรือเมื่อกี้ ของผมตกอยู่ตรงไหนวะทุกคน ไม่เป็นไรฟาร์มใหม่ฟาร์มใหม่ ฮะ สวยอย่างนี้สิอย่างนี้สิดีเฮ้ยเฮียลูกเห็บตกอีกแล้วทุกคนเฮ้ยผมว่าผมต้องไปหาสัตว์อะพวกพวกพวกแพะเออพวกหมูหลอดอาหารผมจะหมดแล้วนั่นไงเจอแล้วพูดปุ๊บเจอปั๊บเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวัวตกลงมาจากฟ้าความประสงค์มันเป็นความประสงค์ของของพระเจ้าเฮ้ยเฮ้ยวัวตกลงมาไม่หยุดเลยทุกคนไปแล้ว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 แปลกแปลกแปลกชิบหายแปลกชิบหายแปลกขี้เหี้ยแปลกชิบหายแปลกขี้เหี้ยแปลกมากแปลกมากแปลกมากไปแล้วไปแล้วเว้ยตกผมอยากได้ขวานอะตัดไม้ตัดไม้ Enderman ลงน้ำน้ำจริงน้ำปลอมวะนั่นมันมันเหนืดอะฮะไอ้เหี้ยหาย หาย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วผีหลอกผีหลอกเฮ้ย creeper ไม่เอานะไม่ดีนะ creeper นะนายทำแบบนี้มันไม่ดีเลยนะ creeper นะ อุ้ยอุ้ยอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่าเล่าสรรพคุณ mod ให้ให้ฟังนะอ่าแล้วผมจะมารีวิว mod นะอ่ะ mod คือ อ่าคือ more player model ใครตีเมื่อกี้ เฮ้ยหุยดิดหุยดิดเหรอวะ ทำไมมันหายไปไปทั้งลูกเลยอะ พวกเขาหายทั้งลูก เฮ้ย เฮ้ยเอาชิปก็ชิป เฮ้ย มันมันเขาจะปายาหายตัวนะทุกคนเมื่อกี้ creeper อันเนี้ย อันเนี้ย เฮ้ย เสียงปืนไอ้เมื่อกี้อีกแล้ว หนีแล้วหนีแล้วใครจะอยู่นิ่งๆนะไปแล้วไปแล้วใครจะอยู่นี่บอกเลย โกยสีโยม เฮ้ย อยู่ดีๆฝนก็ตก สภาพอากาศฝนฝนไม่น่าตกนะเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เลเซอร์เหรอวะ อะไรวะ เกียโอ้ยคนดูผมจะตายผมไม่มีอาหารแล้ว ทุกคน ช่วยช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงแกะมันอยู่ไหน นี่ไงเจอแล้วเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอ่ะตาย อีกแล้ว ผมรู้สึกว่าผมเกิดต่างที่ต่างต่างที่อีกแล้วคนดู แล้วผมจะขึ้นไปยังไงอ่ะ ผมไม่มีอะไรเลย เออขึ้นไปไงอ่ะผมจะลองหาทางในถ้ำดูนะเผื่อมันมี แป๊บนึงนะคนดูผมขอปรับ แสงผมก็ปรับสุดแล้วอ่ะ โอ้มืดมาก โอเคคุณดูฝนหยุดตกแล้ว ขึ้นไปดีกว่า ผมต่อยใครวะเมื่อกี้ ผมรู้สึกว่าผมเกิดต่างที่มากๆเลยเมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนฮะใครตีวะ ใครกระโดดน้ำอ่ะ เฮ้ย